ค่ะ
ครับแม่จ่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปแรกมาสัมภาษณ์แม่จ่อย ให้11หางเดียว
อัน11นี่
จะมีแต่คนว่าไปตามแม่จ่อยอีกแน่นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาแม่จ่อยถือมา2งวดซ้อนงวดที่ผ่านมานี่ได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าต่องวดแม่จ่อยให้นนทิยาไปเป็น
อืม
10
11หางเดียวนะคะ FC ก็เลยคอมเมนต์มาอยากให้มาตามอีกก็เลยมานะคะมารบกวนแม่จ่อยอีกแล้ว
11 บ่เป็นหยัง
อ๋อเพิ่นตัดหญ้านะคะเพิ่นตัดหญ้า
เว้าแฮงๆ
เพิ่นตัดหญ้าวันเพิ่นทะเลาะกันนะครับ
เพิ่นว่า เป็นเพิ่นเถียงกันว่าสิหอบกล้องแล่นทันบ่ล่ะลุง
สงักเลย
อันนี้แต่ผู้หูดีๆได้สองคนน่ะเว้ากัน
อ่า
บ่โอ้
สองคนเว้าแย่งนะ
อ๋อเป็น
เพิ่นเว้าเพิ่นหู
อืม
เรื่องธรรมชาติ
บ่ดี
โอ้ดี
ครับ
ต่างคนต่างหูตึงเว้ากันเลยเว้าแฮงผู้บ่เข้าใจนึกว่าเพิ่นผิดกัน
เออ เป็นจั่งซั้น เป็นจั่งซั้น
บ่อั่น
หอบกล้องแล่น
คันว่าจังซั่นคันเพิ่นได้ยินเพิ่นเสียใจ
มันจะได้เฮทั้งบนทั้งล่างบ่งวดนี้
สิบ่เป็นตาได้เฮอยู่บ่คือฝันว่าได้เก็บหอยเต็มถุงคือมันสิเป็น75ซะเก็บหอย
อืม
อื
ฝันว่าได้เก็บหอยได้บักหลายเลยเต็มถุงอัดยัดพู้นแหล้ว
ม
เสียงเรียกว่าอะไร
บ่ค่ะ
ก็เลข11ล่ะพ่อใหญ่
โอ้11แต่มื้อพุ่นแล้วเนาะ
แม่น11อันแล้วแต่ว่าคือมันสิเป็นอันเทิงได้มื้อหนึ่งก็ฝันว่าได้เก็บบักหอยแม่นบ่ได้บักถุงบักใหญ่แล้วก็เอาปันให้เด็กน้อยย้านเด็กน้อยมาญาดน่ะแบ่งให้เด็กน้อยผู้นั้นผู้นี้
ค่ะ
เก็บให้เด็กน้อยก็บักหลายแล้วบัดนี้เจ้าของนี่ย้านของเจ้าของย้านเขามาเอาเสี่ยงไว้พายถุงยามเจ้าของหั้นล่ะไว้ บัดนี้ได้สองมื้อมาก็มาฝันเก็บเห็ดเด้บัดนี้
อืม
อืม
เห็ดตะผออยู่นำข้างโลงแหม คือยังไปเก็บในป่าช้านี่แหมเป็นข้างโลงศพแหม
เอ้า
แต่ว่าเป็นแบบว่าเป็นหลุมศพน่ะแต่ว่ามันแฮ่งเป็นโลงแล้วแฮ่งมีขี้ดินเกาะอยู่นำโลงศพแหมเลยไปเก็บเอานำข้าง
จ้า ได้หลายบ่แม่จ่อย
ได้หลายเห็ดผอเห็ดตะผอมีแต่ดอกขาวๆเก็บเต็มกำมือเลย
ก็บ่ย้านอิหยังเลยเก็บหน้าตาเฉยเลย
บ่ แต่ก็คิดอยู่ว่าเอ้ากูมาเอาจั่งใดกูสิมาเอาในข้างโลงมันบ่เป็นตาขี้เดียดติแต่ว่าก็แฮ่งเก็บเอาน่ะ
อืม
คิดอยู่หั่นเก็บเอาเนาะครับ
เออคิดอยู่แฮ่งเก็บเอาในความฝันน่ะ
เพราะว่าจังใดเนาะ
อืม
เออบ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดแฮ่งคันปกติบางเที่ยนี่มันก็สิแบบว่าเราขยะแขยงเดะเนาะในโลงศพนี่แม่นบ่เออ
จ้าแม่นค่ะ
แม่นมันอยู่ใกล้มันจังซั่นเนาะ
แต่ว่า ฝันนั่นมีแต่เก็บเอาเก็บเอาน่ะ
อืม
แต่ว่ามันสิเป็น7557เห็ดก็เป็นห้าอยู่แล้วบ่หอยก็เป็นห้าอยู่แล้วบ่
อืมแม่นเฮ็ด ค่ะ
เราเก็บเอานี่เก็บเอาเก็บเอานี่
เจ็บก็เป็นเจ็ดติ
แม่นเก็บนี่ก็คือเจ็ดเด้
75 เนาะ
อืม
7557นี่กับ11นี่ล่ะคือแม่นมันสิเข้า11แล้วก็ยังว่า
อ
<laughs>
อืมหรือื
ม
นี่ล่ะหม้องเออคือแม่นเลขมันเข้าแล้วแต่ว่า
แม่นเลขมันเข้าแล้วติ ต้องค่อยได้ไปเอานั่นอันนี้
คันซุเที่ยกัน คันมันเข้านี่ก็สิฝันเห็นเข้าแต่ว่างวดนี้เพิ่นฝันมีแต่แนวใด
อืม
มีแต่เก็บเอาน่ะ
ปี75
75นำ
เจ็ด
7557
แม่น7557ตัวกลับคือสิกลับ11นำก็กลับแล้วแต่
แม่จ่อยพากลับจังไดหนูก็กลับ
จักแล้ว
เล่นมุกเด้บัดฟังเอา
7557 เนาะ
11ก็สิกลับหยังล่ะ
อืม กลับ77น่ะนะ
กลับ77ติเท่านั้นตัว
กลับ ไปซื้อใหม่ ลุงเฮงว่าคันกลับได้กลับไปซื้อ
<laughs> กลับไปซื้อใหม่
กลับไปซื้อ
ใหม่
กลับไปซื้อใหม่เด้
ใหม่แล้วคันกลับไป
เพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลมันซื้อง่ายนะคะ11
นั่นล่ะฝันก็ได้เท่านี้ล่ะ ฝันว่าได้เก็บเห็ดกับ
หัวฝันอันตะพัดอันให้แนวทางไปแล้วแม่จ้อยหัวก็ฝันเที่ยเดียวแม่นบ่
แม่น
หรือจังได
ฝันนี่ล่ะฝันสองรอบนี่ล่ะคือฝันได้เก็บบักหอย
อืม
แล้วก็ได้อีกสองมื้อมาก็มาฝันว่าได้เก็บเห็ด
อืม โอ
อืม้ฝันคนละคืนกัน
เออฝันคนละคืน
เกี่ยวกับเห็ดเกี่ยวกับหอย
บ่แม่นฝันคืนเดียวกันเดะฝันสองคืนนี่คือฝันสองเที่ย
ที่ เดี๋ยวว่าเข้าใจว่าฝันคืนเดียว
บ่แม่นฝันคืนเดียวกันฝันคนละคืน
คนละคืน
คืนแรกหั้นฝันว่าได้เก็บบักหอย เก็บบักหอยได้บักหลายเลยล่ะบัดนี้ก็เอาแบ่งให้เด็กน้อยเห็นเด็กน้อยมันมาหลายคนน่ะก็เลยว่าเอาให้เขาย้านเขามาญาด
อืม
ย้านเขามาเอาอั่นนำเจ้าของก็เลยเก็บให้เด็กน้อยเพิ่นเป็นคือจั่งบักหอยเลื่อยต้มสุกนี่หอย
เออ
เลื่อยหอยเดือยเนาะเขาเอิ้นหอยเลื่อยงอยหยัง
จ้า จ้า
นั่นล่ะ หอยโขกหอยป่าเรานั่น
อืม
เก็บให้เด็กน้อยไปต้มหัวสุกปุลูปิลี่ให้เด็กน้อย
หอยทาก
ฝันสองคืนนี่ก็เป็นเลขตัวเก่านี่เนาะ
ก็สิเป็นโตเก่าตั่ว
ตัวเก่าตัว75 7นี่แหม
75 57นี่เพราะว่าเลขเพราะว่าฝันมันคล้ายๆกันแหม
มันก็อันเดียวกันอยู่ติ
อันเดียวกัน
อันนี้ก็หอย
เออฝันว่าเก็บหอยกับเก็บเห็ดเนาะ
หอยก็หา
เออ
แต่ว่ามันมีเลขตัวหนึ่งเข้ามาแทรกอยู่ดิแม่จ้อย
เก็บเห็ดก็หา
ตัวใดล่ะ
เลขหนึ่งไหมมันจะบ่เป็น175บ่ฮึ
จักก็จั่งว่ารึมันสิเป็น175ก็บ่จักแหล้วอันนี้ก็ได้
เพราะว่ามีเลขหนึ่งอยู่มี
เก็บให้เด็กน้อย
มันมีเด็กน้อยนำเนาะอาจจะเป็นได้เด้อ
เลขน้อยเนาะ เออ
เด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายครับ
เอ้ยเด็กน้อยจักเทิงผู้หญิงเทิงผู้ชายน่ะเด็กมีแต่เด็กน้อย
โอ้มีเด็กน้อยนำ
แต่ว่าเด็กน้อยก็ใหญ่เติบแล้วเดะบ่แม่นเด็กน้อยๆเดะ
อืม
เด็กน้อยๆส่ำ
คันตีเป็นเลขสามตัวเป็น175บ่
เป็น 175ก็ได้เนาะแม่น
175เนาะ เพราะว่ามันมีเลขหนึ่งอยู่นำแหม
มันมีหนึ่งมันมีเด็กน้อยเนาะ
อืม
อืม
เก็บบักหอย
หนึ่ง
ได้หลายคักมื้อแรกหั้นฝัน
สิถามแม่จ้อยระหว่างเลข11กับเลข7557แม่จ้อยมักตัวใดหลายที่สุด
มักมัก75นี่แหล้วมัก75มัก57นี่แหละ
มัก
อืมมักตัวนี้หลายเนาะ
อือตัวนี้ล่ะ
เน้น 7557
เพราะว่าฟันสองขึ้นเป็นเลขตัวเดียวกัน
แม่น อือ เพราะว่ามันเก็บเห็ดกับเทิงเก็บบักหอยแหมก็สิว่าก็สิมักตัวนี้นะ
ตัวนี้
เพราะว่าเคยฝันลักษณะนี้นี่คันว่าเก็บเห็ดนี่มันสิเป็นนี่ล่ะเลข75
อืม
ฝันว่าเก็บเห็ดยามใดเลขออก75 เอาเว้าเป็นตา
แม่น
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
ได้ม่วนจ้ะพี่น้อง ต่องวดนนทิยามาสัมภาษณ์แม่จ้อยได้11หางเดียวนะคะ พอโค้งสุดท้ายมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันได้เก็บตะเฮ็ดนะคะ เพิ่นเลยว่ามั่นใจเลข7557ไปเก็บกับเด็กน้อยเพิ่นว่าอาจจะเป็น175นะคะโตเน้นจริงๆคือ7557นะคะเลข3ตัวก็บ่เน้นปานใดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะแม่จ้อย
แม่นมีส่ำนี้ล่ะ
เพิ่นว่าบ่มีหลายโตเด้อค่ะ แต่ว่าตามที่ฝันว่าได้น่าจะได้เนาะ
ยังว่าคันว่าเก็บได้น่ะแต่เก่ามันได้นะ
ได้หลายแม่นบ่ค่ะเฮ็ด
คัน
ได้ เห็ดนี่ก็ได้บ่ได้เท่าบักหอยน่ะเว้าพื้นขันฝันเออฝันคืนที่แรกก็ได้หอยได้หลายอีหลี
หอยก็ได้หลาย
57นี่ชัดเนาะ
57นี่มักแท้ล่ะ
7
บ่57นั่นล่ะเพราะว่า 7เจ้าของนี่ก็เป็น7อยู่แล้วเนาะ
7557 คันสามตัวก็ 175บัดนี้
ก็บ่แน่เด้
175เรื่อง
175ก็บ่แน่เลขงวดของหันออก65งวดนี้ออก
56 575
56ออกแล้วออก57ก็บ่แปลกเด้เลขมันมักจะออกใกล้ๆกันแม่นบ่
บ่ แม่นมันออกใกล้ๆกัน
แม่น เลขสิออกบ่ไกลกันเด้อพี่น้อง
อืม ออกใกล้ๆกัน
เลข7นี่อยู่โดดนี่ติดหลายงวดนี่
มื้อนี้เป็นหยังคือได้นั่งพับเพียบเว้าดีลูกหลานไปไสเบิด
แม่น ลูกหลานไปโรงเรียน
โอ้ยสมาดีแท้บ่มีผู้ใดกวน
จักหน่อยก็มาเออ ไปเฮ็ดข้าวแนวอยากแนวกินให้ผู้เฒ่าแล้วคนป่วยติดเตียง
ค่ะ
แล้วก็มานั่งท่าหลานบัดนี้
ปกติแม่จ้อยบ่ได้นั่ง
อืม
บ่แล้ว
ดีปานนี้เด้อพี่น้องหลานเพิ่นสิมาญาดขากล้องญาดไมค์ญาดอันนี้นะคะ
<laughs> พอดีหลานบ่อยู่
เพิ่นก็เลยได้นั่งพับเพียบเว้าแบบนางกวักเลยนะคะ
<laughs> เออกวัก
ก็ขอบคุณแม่จ้อยหลายๆนะคะ
สว่างสว่างคักเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ กวักให้ FC ได้หลายๆเด้
เอาความฝันมาแบ่งปันนะคะแนวทางของแม่จ้อยโค้งสุดท้ายตามให้แล้วนะคะ
อได้มั่นๆซุผู้ซุคน อืม
คลิปแรก11หางเดียวคลิปโค้งสุดท้าย175 5775เป็นตัวเน้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อืม
เลขหางเดียวตัวนี้เนาะ
เลขหางเดียวน่ะ
เลขบ่หลายเด้อ
เลขหางเดียวคันสิเอา สามตัวก็เอาหนึ่งมาใส่
อืมหนึ่งหั้นตั่วเห็นเด็กน้อยเนาะ
ครับ
มันก็เลขหนึ่งตัวแล้ว
คันฝัน
อ๋อ
เห็นเด็ก
ว่าเจ็บเฮ็ดยามใดมันก็ออก7557แม่น
งาม เนาะ
แม่นอืม
บ่เพิ่นก็บ่เว้าหลายตัวแล้ว
คันลัทธิแม่จ้อยเพียงสั้นบ่ครับ
ฝัน แม่นถ้าฝันว่าได้เก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บหอยจั่งซี้น่ะมันสิเป็น75
อืม
อืม
คันฝันลงเรือจั่งซี้นี่แต่เก่าเนาะมันสิเป็น25จั่งซี้
ค่ะ
อืม
แต่ละวิธีคนเฮาบ่คือกัน
เออแม่นๆ
ลัทธิบ่คือกัน บางเทื่อฝันคือกันแต่ว่าตีเลขบ่คือกัน
แม่นตีบ่คือกัน
ขอบคุณแม่จ้อยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่จ้อยนะคะ
งวดนี้เป็นงวดที่สามบ่
จ้าขอให้โชคดีโชคดีโชคดี
เพิ่นถือมาแล้ว2งวดซ้อน
งวดนี้เป็นงวด
งวดที่ 3 แล้วบ่
งวดนี้งวดที่สาม
ที่สามนะครับเนาะ
คันถืออีกงวดนี้เพิ่นก็งวดที่3เนาะ
นะครับ เป็นงวดที่สาม
อืม
มันถืองวดนี้นะครับ
มาถูกอีกแหน่ไคเนาะ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างนี่ล่ะพ่อสิ
อืม
อ๋อ
ได้หม่นป่ามาขอสัมภาษณ์
งวดที่ผ่านมาเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้
บูมาเลยแหละ
งวดนี้ก็ได้คือเก่าละ
ก็ อาจจะมาบนมาล่างก็ได้ 11กับ 75
เนาะสาธุ ให้มาให้ FC ได้เบิดซุผู้ซุคนเด้อขอให้มันมานซุคน
อันนี้ก็มีซ้ำนี้นะคะ
ครับสาธุครับ
ขอให้มันมา
สาธุ
สุขๆ
เฮงๆ
สาธุ
มันๆนะครับเด้
ปังๆนะค
ขอให้ปังๆคือ
อ
โค้
ะ
ว่า
งสุดท้ายเนาะว่าไงเนาะ
รวยๆปังๆไปด้วยกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โค้งสุดท้าย
ครับก็ขอบ